วันนี้มาชมมวยไทยหญิงในรุ่นน้ำหนัก 128 ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดง เทพธิดาลูกกรมหลวง อายุ 19 ปีสูง 170 เซนติเมตรมาจากประเทศไทย ส่วนคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงิน เลดลี่เลีย อายุ 30 ปีสูง 171 เซนติเมตรมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ วันนี้ไทยกับสวิตเซอร์แลนด์เจอกันนะครับ เทพธิดานี้ชกมา 10 ครั้งชนะ 8 แพ้ 2 ไม่มีเสมอสถิติดีเลยนะครับ 10 ครั้งชนะ 8 ครั้งเลย แพ้แค่ 2 ครั้งเอง ส่วนเลดลี่เลียนี่ชกมา 16 ครั้งชนะ 14 แพ้ 2 ไม่มีเสมอเหมือนกันโดยสถิติดีทั้งคู่เลยนะครับ แพ้มาคนละ 2 ครั้งเองนะครับ มาดูว่า เทพธิดาจะใช้ความสดบทความเก๋าได้หรือเปล่านะครับ ในวัย 19 ปี กับเลดลี่เลียนี่ 30 ปีนะครับ ก็กำลังไหว้ครูกันอยู่นะครับ ตามฉบับแม่ไม้มวยไทยนะครับเลดลี่เลียเรียกสั้นๆว่าเลดลี่นะครับ ส่วนเทพธิดานี้ก็กำลังไหว้ครูอย่างสวยงามอยู่นะครับ มาจากจังหวัดชุมพรประเทศไทยนะครับเลดลี่เอ้ยขออภัยครับ เทพธิดานะครับโอ้ไหว้ครูได้อ่อนช้อยสวยงามมากเลยนะครับ เป็นการลำมวยไหว้ครูตามฉบับแม่ไม้มวยไทยนะครับ สูงใกล้เคียงกันเลยนะครับ 170กับ171ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ไม่ได้เสียเปรียบอะไรกันมากเท่าไหร่น้ำหนักก็เท่ากัน ความสูงใกล้เคียงกันห่างอายุกันฉะนั้นเองนะครับโอ้ไหว้ครูได้สวยงามมากนะครับ เทพธิดาลูกกรมหลวง จากจังหวัดชุมพรประเทศไทยนะครับโอ้ลีลาการไหว้ครูนี่สวยสดงดงามแล้วก็มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยนะครับ เทพธิดาเสร็จแล้วก็มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับกรรมการก็เตรียมความพร้อมให้ก่อนนะครับ พร้อมแล้วสั่งลุยดูยกที่หนึ่งเลยนะครับ เตะก่อนเลยเตะแรกเตะกันโย เล็ดเทพธิดาทีไว้เอาเล็ดที่เตะขึ้นเล็ดที่หมัด แลกหมัดแลกเตะกันโยตอนนี้ มวยต่างชาติมาถึงลุยเลยนะครับไม่ต้องดูเชิงเทพธิดาก็เตะขึ้น แลกเตะกันไปแลกเตะกันมาโย หมัดเข้าลำตัวเตะตามเลยหมัดเข้าหน้าโอ้เลยเทพธิดาไม่ใช่ถอยอย่างเดียวสู้มาเป็น เตะสกัดหมัดแลกหมัดแลกหมัดแลกเตะกันอยู่แลกหมัดแลกเตะโอ้มาถึงลุยกันใหญ่เลยตอนนี้เทพธิดาก็ไม่ใช่ว่าถอยนะครับปักหลักสู้อยู่เตะพับในหมัดเดียวก็หน้าเล่นก็เตะขึ้น ตอนนี้ยังลุยกันเอาเตะพับนอก เตะขึ้นเหมือนกันเล่นดิ เล่นหมัดแล้วก็เตะเทพธิดาหมัดสวนโอ้เทพธิดาก็ไม่ โอ้กอดคอแทงเขาเลย แทงเขายัดเข้าไปครั้งหนึ่งแทงเขาอีกครั้งหนึ่ง โอ้ เทพธิดานี่ไม่ใช่ถอยอย่างเดียวนะครับตอนนี้ลุยมาเป็นชุดเหมือนกัน แลกเตะกันอยู่เทพธิดามาแล้วก็เตะตามโอ้เตะเขาเต็มๆเหมือนกันเอาแลกเตะแลกเตะแลกมากันอยู่ หมัดยับเข้าตัวเลยดิ เทพธิดาหมัดโอ้หมัดเบือแล้วก็หมัด สุดท้ายโดนอยู่เตะพับใน เตะพับนอกออกมาเข้าหน้าโอ้ ไม่ธรรมดานะครับต่อยอย่างนี้เทพธิดาไม่ธรรมดาแล้วตอนนี้สู้ได้แบบดูเดือดเลยเอาเตะมาเตะขึ้นเหมือนกัน เตะเวิร์ด หมัดแล้วเตะตามโอ้เทพธิดานี้ ได้เชิงมวยดีเหลือเกินนะครับตอนนี้ฟันศอกเข้าเต็มๆเลยกดคอมาแทงเขาชักเข้าไป กรรมการแยกมา โอ้แตกนะครับมีแตกกรรมการให้แพทย์สนามดูก่อนโอ้ไม่ทันไรแตกแล้วศอกแค่โป๊กเดียวนะครับ โดนไปเต็มๆโป๊กเดียว แผลลึกเลยเดี๋ยวให้แพทย์สนามดูก่อนนะครับ แพทย์สนามขึ้นมาดูก่อนจะว่าไงโอ้แพทย์สนามบอกว่า ไม่ชกไม่ได้เลยนะครับโอ้กรรมการก็ยุติการชกไปเลยโอ้แผลแตกลึกแตกใหญ่เลยนะครับ ก็ไปขอโทษขออภัยกันก่อนนะครับโอ้เทพธิดานี้ มาเมื่อมาจากไหนไม่รู้นะครับมาถึงนี่ ก็สู้ได้ดูเดือดอยู่เหมือนกันนะครับแต่ศอกโป๊กเดียวนี่ โชกเดียวฉะนั้นเองนะครับ กรรมการมันรอชูมือให้อยู่นะครับ มาดูอีกครั้งว่ามาโดนยังไงนะครับ โอ้ศอกขวาเต็มหน้าผากเต็มๆเลยนะครับฟันศอกไป ครั้งเดียวฉะนั้นเองนะครับโอ้แตกยาวเลยนะครับ โอ้ศอกหด ขนาดนี้ไปอยู่ไหนมาเนี่ยครับศอก เบี้ยงเดียวฉะนั้นเองนะครับ แตกแผลใหญ่เลยกรรมการต้องยุติการชกไปเลยนะครับ เป็นอันตรายต่อนักมวยนะครับ ก็กรรมการก็ไม่ชูมือให้ก็เป็นว่าเทพธิดา เป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่1นะครับ